สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ กับครัวยายละออคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ครัวเดิมๆมื้อแต่ว่ามื้อนี้สิพาแกงผักขี้เหล็กพี่น้อง แกงผักขี้เหล็ก ใส่น้ำยานางเนาะ ผักขี้เหล็กต้มไว้พี่น้องต้มใส่ตู้เย็นไว้ ผักขี้เหล็กนี่เวลาเรา เฮาสิกินได้แต่เฉพาะเวลาหน้าเบิดฝนเนาะพี่น้อง ถ้าตอนหน้าฝนตกนี่งามงามแต่ว่าเฮากินเฮาก็มีกินเนาะพี่น้องมันสิ พาให้ท้อง ท้องเสียเนาะ แม่พ่อแม่เพิ่นเว้าเนาะ พ่อแม่เพิ่นบอกมา แต่ว่าเบิดพอเบิดฝนหน้าแล้งเนาะก็มา แกงได้พี่น้อง ผักขี้เหล็กก็มีประโยชน์เนาะระบบขับถ่าย แต่ว่าไปเก็บนั่นแมงบงหลายพี่น้องเอ้ยหองโหอยู่ ยานแมงบง มื้อนี้ก็สิพามาแกง แกงง่ายๆ แกงง่ายๆสไตล์บ้านๆนี่แหละพี่น้อง เฮ็ดกินง่ายๆแต่ว่ามันก็แซ่บเนาะ ขอให้เราปรุงได้รสชาติเนาะ ยามนี้นั่น ยายละออสิมักไปเก็บมาแล้วมาต้มมาปั้นไว้ใส่ตู้เย็นไว้ เวลาเราจะแกงยามยามเดือก็ได้แกงเนาะพี่น้อง ตำพริก พริกเสือตะไคร้ อันนี้ละเอียดอันหนึ่งเด้อที่สุดที่สุด แม่บอกมาคุณแม่บอกมาเนี่ยคุณแม่สอนไว้ว่า เฮาสิตำสิแกงย่างก็สร้างเอาน้ำนี่น้ำลงโคกตำพริกเขาเนี่ย ล้างโคกเนาะพี่น้อง มันสิแซ่บอยู่ในน้ำล้างโคกนี่บ่แม่จังบอกเนาะ เนี่ย เสน่ห์ไปจะหวักพี่น้อง มีว่าสิตำมีว่าสิแกงสิออมเนาะคันเป็นโคกเป็นตำพริกนะเอาน้ำต้มนำมาเสิร์ฟ อันนี้เราก็สิเสิร์ฟแคบหมูเนาะพี่น้องพี่น้องจ้าใส่แคบหมูกัน บางคนก็สิมักเสิร์ฟปลาแห้งปลาย่าง บางทีก็แกงสูวุ้นเส้นได้พี่น้องแซ่บอยู่เด้ อันนี้เราสิเสิร์ฟแคบหมูเนาะ ใส่แคบหมูลงไปเราสิปรุงเครื่องซะก่อนเราจังสิไปตั้งไฟเพราะว่า ก็แค่ว่ามันมีซุกเบิดแล้วเนาะแคบหมูก็ซุกแล้ว ผักขี้เหล็กก็สุกแล้วแค่ไปตั้งไฟให้น้ำยานางซุกแค่นั้นพี่น้อง เลยต้องเติมเครื่องก่อนก่อนสิขึ้นตั้ง เตาแก๊ส นี่ได้เอามาตั้งแล้วบัดนี้ ตั้งแล้วเราก็เติมเครื่องปรุงลงไปเนาะพี่น้อง สิ่งที่ขาดไม่ได้ในครัวก็คือน้ำปลาร้านั่นแหละพี่น้องเอ้ย ครัวไหนถ้าถ้าเป็นทางภาคอีสานเขาเนาะ ก็สิขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้า ของแซ่บของนัว ปลาร้านี่ ถ้า ถ้าว่าคนมีได้กินนี่ มันสิคล้ายๆว่ากินข้าวมีอิ่มกินข้าวมีอยู่ท้องนะพี่น้องจังจังยายละออเด้อ แต่ว่าสิมีอยู่อย่างหนึ่งคือมีเสิร์ฟปลาร้าคือตำมะแตง ก็สิปรุงปลาร้าปลาร้าแต่เราไม่ได้กินแล้วไม่ได้เมื่อยล้าเด้พี่น้องกินแล้วสดชื่นเด้ ปลาร้านี่ ซื้อเขานะซื้อปลาร้าแต่ว่า ได้กินแล้วนะสด สดชื่นเนาะ เดี๋ยวก็สิเว้าเพี้ยนละ แล้วเราก็ตั้งไฟให้ให้เดือด ฟดบอกบอกแล้วพี่น้อง ฟดบอกบอกแล้วเด้นี่ใกล้สิได้ชิมแล้วนี่นี่เด็ปลาร้าเนาะ น้ำปลาร้า เติมพอประมาณเนาะ แล้วแต่คนชอบ บางคนมีชอบกะมีต้องใส่เนาะพี่น้องปลาร้าก็ได้ใส่แต่น้ำปลากะผงนัวก็ได้ ว่าพื้นว่าแจงผักขี้เหล็กเนี่ย ยายเล่าอ่อนนะมากเสือไข่มดพี่น้องอันนี้น้ำปลา เสือไข่มด แซ่บ แต่ว่าหน้านี้ไข่มดกันยังบ่มีเนาะ มีอะไรเราก็ใส่ไปก่อนใส่ไปก็ก็แซ่บเหมือนกันเหมือนเดิม อันนี้ผงนัวที่ขาดไม่ได้แต่ว่ากระเสือน้อยลงแล้วพี่น้องหมอห้ามเนาะ หมอห้ามว่า มีให้กินหลาย มีให้กิน เศร้าได้ก็ยังดีแต่ว่ามันมีแซ่บเด้พี่น้องเฮานะมันกินมีแซ่บเด้ เพราะว่าเราเคยใส่เนาะ เนี่ย แกงไปเรื่อยๆ มันสุกแล้วก็ซิมแล้วก็ปรุงออกมากินเท่านั้นแหละพี่น้องเฮ็ดง่ายๆ กับข้าวบ้านเฮาน่ะเฮ็ดง่ายๆบ่มีบ่มีเครื่อง หลายมีบ่มีเครื่องปรุงหลายเนาะปรุงกับแค่น้ำปลาน้ำปลาร้าผงนัวแค่นี้แหละ ชิมแล้วพี่น้อง ชิมแล้วมันก็สิแซ่บได้นี่ มากินน้ำกันเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ เปิดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรง อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพด้วย เติมจักหน่อยพี่น้องมันจางเนาะ ดูแลสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเฮงเฮงปังปังเด้อทุกคนทุกคน อย่าลืมติดตามเบิ่งคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง คลิปกับคลิปบ้านๆนี่แหละพี่น้อง บ้านก็ยังน้อยๆอยู่ ซอย เป็นกำลังใจให้ยายละออแน่ อันนี้คือ ผักอีตูที่ขาดไม่ได้อีก อีไอหนึ่งพี่น้องผักอีตู คันซื้อลงไปนี่มันสีหอมสีแซ่บแล้วก็ใบผักหอมเนาะพี่น้อง ผักกับผักของเฮานี่แหละ ผักอีตูก็ได้ พอได้กินอยู่ปูไว้พอได้กินเนาะ ซื้อผักอีตูลงไปมันก็แซ่บแล้วพี่น้องสุดยอดแล้วล่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้จ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อจ้าเด้อ คนเข้ากันแล้วก็ ชิมได้พี่น้อง ลมแหง ลมพัด ชิมอีกรอบหนึ่งบ่นี่โอ้ยยังมาชิมอีกอยู่นั่นนี่ ชิมเข้าไปอีกหนึ่งรอบ มาหานี่พี่น้องมากินน้ำกันบ้านนี้ มากินด้วยกันแซ่บแซ่บนัวนัว แกงผักขี้เหล็ก ใส่แคบหมู หน้าตาก็ออกมาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ตัก ตักเสือถ้วย กินได้พี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ